ฮะ ชอบเหรอชอบดีผมเหรอชอบไหม ชอบดีผม ชอบดีผม
ฉันรู้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมเดินข้างกัน จับมือและคอยรับฟังในวันที่ผิดหวัง ไม่ไปไหน ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหม ฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกๆเวลา และทุกวินาที
วันนี้วันเกิด อย่าเวิร์ก
ที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้
พ่อขอให้พ่อสุขสันต์วันเกิด สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยปัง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 นะพ่อนะ วันนี้ปังเลยนะวันเนี้ย
เป็นเรื่องจริง
สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณพ่อสุดที่รัก ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกหลานไปนานๆ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ สมชื่อนะคะ รักพ่อค่ะ
Birthday ก๋ง ขอให้ก๋งอายุยืนยืนเป็น100 ปี จ้าจ้า
พูดได้เลย
ขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆต่อไปนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ จากน้องตุ๊ก
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
มีความสุขมากๆครับ
ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อายุ
หมื่นหมื่นปี
อายุยืนหมื่นปี
สวัสดีครับ วันที่ 11 ตุลานี้เป็นวันเกิดของคุณพ่อกรเกศสุวรรณทัศน์นะครับผมเองก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เทพเทวดานะครับอวยพรให้คุณพ่อกรเกศสุวรรณทัศน์ มีสุขภาพพนามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณครับ เริ่ม
สวัสดีครับ เนื่องในวาระวันเกิดของคุณพ่อ ครบรอบ 88 ปี ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกไปนานๆนะ รักพ่อเสมอนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพ่อ อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร้อยๆปีนะ ลูกๆจะได้มาอวยพรแบบนี้ทุกปีนะ
สุขสันต์วันเกิดครับพ่อ
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้กงมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้กงเฮงๆรวยๆครับ
ขอให้พ่ออายุยืนหมื่นปี
ครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอให้กงสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนพันปีหมื่นปีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันเกิดปีที่
8 8 8 8 800 8
1 2 3สุขสันต์วันเกิดปีที่ 88 ของพ่อค่ะ
ขอให้พ่อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
หนูขอให้พ่อมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ของบ้านเราเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบ้านเราให้เราได้กราบไหว้ไปนานๆ100 ปีพันปีหมื่นปีเลยนะคะ รักพ่อค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับพ่อขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืน อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลาน
ขอให้พ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะในวันเกิด ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะกงขอให้กงสุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
Happy Birthday ค่ะกงขอให้กงมีความสุขมากๆ แล้วก็รวยๆ ขอให้ถูกหวยบ่อยๆนะคะ
แค่อยากจะเก็บทุกเวลา
ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกัน
Happy Birthday ค่ะ
กงขอให้กง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไปนะครับ
ขอให้กงถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดทุกงวด
เอฟ
ที่เธอสุขสันต์วันเกิดป๊าป๊าขอให้ป๊าป๊าอายุยืนหมื่นให้เธอนั้นเป็นรักสุดท้ายจะได้ไหม ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกเวลา และทุกวินาที ที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้
ยังไม่หมดอันนึง โอเค
ตบมือเลย
คนจะอยู่ใน YouTube ตลอดไป
สแกนกรรมเลย สแกนกรรม
เอามาทางนี้ไงก็ไปทางนู้นนะแต่ถ้ากล้องหันกลับมาทางเรา
有你的哭，你的笑，你的每一秒都喜欢。我知道你的脾气，
那么的大，但好可爱呀！我最喜欢你的笑容是多么的甜，就像要把我的心融化。你的每一秒我都好喜欢，我的 baby，
เออ ฮะ แล้วของช่อง YouTube ไง ค่ะสวัสดีค่ะ
我最爱你，都写进这首歌里。我的 baby，我最爱你，都写进这首歌里。我的 baby，我最爱你，都写进这首歌里。Oh baby，你的哭，你的笑，你的那一秒喜欢。我知道你的脾气那么的大，但好可爱呀！我最喜欢你的笑容是多么的甜。
อ้าว
The dreams we pursued, the promises made, the paths we took. Through the storms and the sunshine, we held on. These pieces of memories, now all alone. Every smile, a chapter in our story. Every tear, a verse of our glory. Through the highs and the lows we've been through. These pieces of memories, I'll give them to you. Pieces of memories, woven so fine. A tapestry of moments in my mind. Each thread a memory, each stitch a thought. I'll piece them together until the puzzle is mine.
วิดีโออยู่แล้ว
When the night is long and the silence speaks, these pieces of memories, they softly peek through the shadows.
我是常常像天线，感知周围很敏锐。小花猫真可爱，蹦蹦跳跳惹人爱，一起认识小花猫，了解习性真不赖。爪子尖尖很锋利，爬树攀岩好身手，皮毛软软滑溜溜，颜色斑斓好漂亮，爱干净常洗脸，整洁干净人人赞。小花猫真可爱，蹦蹦跳跳惹人爱，一起认识小花猫，了解习性真不赖。
คู่บ้านรักหัวหินปรานบุรี
重要，陪伴我们每一秒，心中温暖不会跑，妈妈温柔善良，为我付出汗水，好重要，白天忙碌不停歇，夜晚陪伴在身旁，教我走路和说话，引领我成长。
90กว่าเนี่ยมันต้อง100กว่า
เอาลำโพงห่าง
แต่เราไม่สบายใจเพราะว่า ก็เคยหลายครั้ง ที่จะขาดใจ เนี่ยนะขาดใจตัวเอง
ไม่ได้ยิน
แต่ก็ พยายามเผยให้ตัวเราเนี่ย ไม่ขาดใจ เพราะว่า ลูกเราอย่างนี้ แต่ที่ว่า ครูบาอาจารย์ขอไว้ คือขอไว้ เราก็ทำให้ไง
ไม่ได้ยินเลย
ที่จะทำให้เสร็จแต่ก็ทำไม่ได้เสร็จ เพราะกำลังไม่ได้ไว้
น้ำให้เขากิน
ฉะนั้น
หาน้ำ
คือจะพูดว่าให้ไว้ก่อน เหลือปีเดียว ก็วัดตัวกันเรา ปีเดียวก็คิดว่า มีทุกคนละ บอกให้เลยว่า บางวันเนี่ยก็ขาดใจเลย ขาดใจเฉยๆ แต่ก็บอกให้เขารู้ว่า ทำอะไรให้เราบ้าง คนที่ต้องทำคือคนที่ใกล้ตัว ต้องดูแล ก็มีบ้างที่ใช้อารมณ์ รุนแรง พูดโมโหแต่เขาไม่รู้ว่าเราอยากไปแล้ว แต่ว่า ไปไม่ได้ ครูบาอาจารย์ยังไม่ไป ก็เลยทำมาดึงไว้ก่อน ฉะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า สิ่งที่เราทำดีนั้นเนี่ย ควรทำไปเยอะ วันหนึ่ง เราได้ดี เพราะเราคิดแต่ ปัจจุบันที่อายุได้88 89มันหายาก หายากไม่ค่อยมี
น้ำกินนะ
ไปดูน้องชายยัง80กว่า น้องสาว80กว่า
กินน้ำค่ะ นักข่าว
นักข่าว
เออ อะไร
ตามต้องใจที่ว่าเราจะถามว่าคำแรกอะไร
ดีขึ้น
เสียงใสขึ้น
ที่โทรถามเขาเนี่ยเฮ้ยสมเป็นไงบ้าง แทนที่ถามตัวเรา กลับไปถามน้อง ใช่ไหม น้องโอ้โหสบายแล้วตอนนี้ ว่าน้องมีช่วยบ้างน้องช่วยบ้าง ก็ไปได้สบาย ก็จะฉะนั้นก็ต้องรู้จักเป็นคน นะ ลูกสมบูรณ์การต้องรู้จักเป็นคน ว่าอย่าทำไปทำเลย การที่ พ่อเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเก่าๆเนี่ยนะ สมัยหลวงพ่อแดงวัดสะพัง ที่สระบุรี นะหลวงพ่อใจ ที่ สระบุรี คือหลวงพ่อแต่ละองค์เนี่ยเก่าๆทั้งนั้นเป็นร้อยๆปีทั้งนั้น ฉะนั้นเนี่ยเรารับปากเลยว่าจาไว้ว่า จะอยู่กับลูกกับเต้าจนกว่า ลูกมีกิจ เอาเท่านี้ก่อน แล้วก็ปีหน้าเขาว่ากันหน่อยถ้าอยู่ถ้าไม่อยู่ก็ ไปตามยถากรรม นะ ฉะนั้นเนี่ยว่าเพลงที่มาวันนี้นะ จริงๆแล้วก็มีการสะสมอะที่เราดูว่าทุกคนต้องสนับสนุน เพราะว่าอาหารการกินก็ดีอะไรก็ดี นะ ฉะนั้นพรนี้ก็ขอให้กลับไปตัวเองว่า สิ่งใดที่อะไรสมความปรารถนา ที่เงินได้เงินที่ทองได้ทอง ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยร่ำรวยนะ แล้วก็มาจากโรคภัยไข้เจ็บ สาธุ สาธุ
ขอให้ก๋งรวยๆเฮงๆ
เยอะอีกเอายาวๆ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ให้ ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีครับ
พ่อมันขายลอตเตอรี่มันเข้าใจ
อายุยืน เป็นหมื่นหมื่นปีครับ
หันมองหน้ากงสิลูกหันมองหน้ากง
ให้เลขอะไรกง
เลขอะไรหนูชอบเลขอะไรสองตัวให้กงไปเลย
ให้กงไปเลย
สองตัว
38
แล้วอะไรอีกเยอะแยะ แล้วอะไรอีก ร้อยเดียว ถูกหวยอะไร หวยแดงเหรอหวยอะไร ขอให้ถูกหวย ขอให้กง
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ไม่ได้เลยร้อยเดียว
ไม่จะอมไม่
คิดไม่ออกเลย ร้องเพลงชาติไปเลยก็ได้
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
พูดไปเลยสุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกาย
ร่ำรวยร่ำรวย
ร้องเพลงช้างร้องเพลงช้าง อยู่บ้านเนี่ยเจ๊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 
คิดออกไหมคิดออกไหม
ไม่ออก
เอ้ยได้ได้ได้ คิดออกไหมนี่เอาคิดออกไหม
ส่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย
ดี
นะคะ
ดี
อันนี้ก็ดีแล้ว
พูดอีกพูดอีก
พูดอีก
พูดอีกเร็ว ให้กง ขอให้กงแข็งแรง ครับคิดออกครับไม่เป็นไร โอ้อันนี้แก่แล้วไม่ให้ ยังไงยังไงขอให้กงสุขภาพแข็งแรงครับเป็นเสาหลักของครอบครัวต่อไปครับ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอะไร ได้หยิบให้ขอให้กงก่อนสิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมาแล้วไหนแล้วโอเค ใช่ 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 ไปทางหัวแน่
รับลูกกามกาม
อันนั้นให้ใคร ให้ทำ ขอบคุณครับ
ให้น้องเทีย
ขอบคุณครับ
น้องเทีย
ส่งให้
คิดออก
มาใครอ่ะมาเชียร์ไป
คิดออกไหมคิดออกไหม
คิดออกไหมยังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออก ยังคิดไม่ออกอะหมี
คิดออก กูก็ไม่ออก
คิดออกป่ะคิดออกป่ะครับ
ดังๆหน่อยดิวะพี่กู
ดัง
ขอให้กูสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ไม่ออก ตังคิดออกเปล่า ตังไม่ออก โอ้ยได้ไฟบ้านแล้ว ได้ค่าไฟบ้านแล้วอันนี้แทนอุจี แทนอุจี อ่ะแทนอุจีอ่ะอวยพรพ่อ
เพราะว่าอุจี
อันนี้สตางค์อันนี้อุจีอวยพรพ่อก่อนอวยพรพ่อก่อน
ต้องอวยพรแทน
ต้องเสียงอุจีด้วยอุจีด้วย เดี๋ยวอุจีมันสลับกัน เอาอุจีไม่ได้สลับได้นะผมลืมไปอุจีมันต้องเล่นน้ำลาย อุจีเป็นทหารลืมไป
เอาเหรอ
จงตั้งเหรอ
จงก่อนจงมีความสุขมาก
ไอ้ชิบหาย
กูอายแม่ชิบหาย
ตังหากินเลยไม่พอแม่ ขออีก2,000ขออีก2,000
ใส่ให้ลูกหลานตลอดไปนะคะ
เก๋
กดไปแล้ว ใช่ มาถึงตรงนี้